อยากรู้เรื่องแซ่บๆไหมคะ ไปกดติดตามที่ YouTube วันบันเทิงนะคะ กดกระดิ่งด้วยนะคะ
ก็คนเคยรู้จักกัน ออกไปแล้วก็ไม่ก็ไม่ควรจะต้องมีต่อไป สิ่งที่พยายามจะพูดคุยหรือทักหาไม่ใช่สิ่งที่เราจำเป็นที่จะต้องตอบรับ
ตอนนี้ไม่ได้รู้สึกอะไรแล้วครับ โอ้โหไม่ไม่ไม่เคยตามง้อครับ จบก็คือจบครับ ใช่ครับโอเคจบไปแล้ว ไม่อยากพูดถึงอะไรแล้ว move on นานแล้วอืมมันมีรู้สึกบ้างว่าเออมันสะเทือนใจไหม มันก็มีรู้สึกบ้างแหละ มันก็น่าจะมีสิ่งดีๆที่ที่เราน่าจะจดจำเอาไว้อะไรเงี้ยนะ ไม่เป็นไรครับ ก็ตามที่เขาบอกเลยครับ มันไปต่อด้วยกันไม่ได้ครับ เอาเห็นสภาพล่าสุดของของของน้องนะครับ อืม ตอนนี้ไม่ได้รู้สึกอะไรแล้วครับ อืม ครับ ก็ไม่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 อยากพูดถึงอะไรแล้วอืมอยากให้มันจบสักทีหนึ่งครับ move on นานแล้ว อืมอืมมันสะเทือนใจไหม มันก็มีรู้สึกบ้างแหละ มันมีรู้สึกบ้างว่าเออ มันก็น่าจะมีสิ่งดีๆที่ที่เราน่าจะจดจำเอาไว้อะไรเงี้ยนะ อืม แต่ว่าไม่เป็นไรครับ ก็ก็ก็ไม่เป็นไร ก็ตามที่เขาบอกเลยครับ โอ้ผมไม่อ่านแล้วครับ เพราะว่าทุกครั้งที่มีข่าวก็ผมก็โดนร้อยเปอร์เซ็นต์ก็โดนจนผมก็รู้สึกว่า พี่ๆไม่เหนื่อยว่าผมบ้างเหรออะไรเงี้ย <laughs> ผมยังผมยังเหนื่อยโดนด่าเลยอะไรเงี้ยฮะ ก็เดี๋ยวมันก็ผ่านไปครับเข้าใจครับเข้าใจทุกอย่าง เราเป็นเราเป็นฝั่งฝั่งนี้เราก็ต้องก็ต้องยอมรับในสิ่งที่ที่มันเกิดขึ้น อืมแต่ว่ามันก็มันก็คือเรื่องปกติของคนที่มันไปต่อด้วยกันไม่ได้ครับ แค่นั้นเอง แต่ว่าการที่ใครจะมองว่าใครเป็นฝั่งผิดเป็นฝั่งถูกนั้น อันนี้ผมผมเกินจากสิ่งที่ผมกำหนดได้ละอืมแต่ว่าเราก็เราก็ทำดีที่สุดแล้วครับ โอ้ไม่ไม่ไม่เคยตามง้อครับ จบก็คือจบครับ แต่ว่าก็แค่ส่งไปด้วยความที่ คือการที่เราจบความสัมพันธ์กันไม่ไม่จำเป็นต้องต้องหยุดติดต่อหรือหรือจบความสัมพันธ์ความเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันสำหรับผมนะ แต่ว่าแต่ว่าของเขาอาจจะอาจจะไม่เหมือนกัน เออแล้วก็ส่งไปด้วยความแบบเป็นห่วงเป็นใยให้กำลังใจอะไรเงี้ยเออแค่นั้นครับ ไม่เคยคิดจะง้อหรือว่าต้องการกลับมาคืนดีกันอะไรเงี้ยไม่ได้ไม่ได้คิดเรื่องนั้นเลยครับ ใช่ครับโอเคจบไปแล้ว ในอนาคตไม่รู้ครับ ไม่รู้เป็นได้หรือเปล่า คือผมอะไม่ได้อะไรอยู่แล้ว ผมก็เป็นของผมอย่างนี้ เจอก็ทักทายสวัสดีได้ ผมไม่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 ได้คิดร้ายอะไรอยู่แล้ว ปกติครับ ร่วมงานกัน ถ้าเขาจับ ถ้าใครคิดจะจับให้เราได้กลับมาร่วมงานกัน ก็ก็ยินดีอยู่แล้วครับ ยินดีเสมอครับ